สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันเสาร์ที่ 16 ธันวาคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอด ฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้นะคะ วันนี้ค่ะ ลมหนาวกำลังค่อนข้างแรงชุดแรกนะคะ ได้ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนแล้วค่ะ และคาดว่าในค่ำคืนนี้นะคะ จะถึงอีสานตอนบนค่ะ จะทำให้มีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลงเป็นภาคแรกค่ะ ประมาณ 2-4 องศา ภาคอื่นๆก็จะค่อยๆลดลงในวันถัดไปนะคะ และลมหนาวกำลังแรงชุดที่ 2 ก็จะลงมาในช่วงวันที่ 21-23 ธันวาคม จะทำให้อุณหภูมิลดลงอีกค่ะ ประมาณ 3-5 องศา อันหนึ่งหย่อม 91W ทวีกำลังเป็นพายุดีเปรสชัน TD18W แล้วค่ะ และคาดว่าจะกระทบภาคใต้ตอนล่าง ช่วงวันที่ 24 ถึงวันที่ 26 ธันวาคม รอตั้งรับนะคะ และตอนนี้ค่ะเรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศจีนตอนใต้แล้วค่ะ คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย ในวันนี้ค่ะวันที่ 16 ธันวาคม จากนั้นนะคะจะแผ่ปกคลุมภาคเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกในระยะต่อไปค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้จะทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศา กับมีลมแรงค่ะ โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก ส่วนภาคใต้ค่ะ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง พัดปกคลุมนะคะทำให้ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา และกระบี่ค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะคะ และควรสวมหน้ากากอนามัย เพราะว่าฝุ่น PM 2.5 บริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออก มีแนวโน้มของการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันเพิ่มขึ้นค่ะ อยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงมากค่ะ ด้วยความเป็นห่วงจากนุ้ยนะคะ อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยด้วยค่ะ ตอนนี้เรามาฟังพยากรณ์อากาศล่วงหน้ากันค่ะ ในช่วงวันที่ 17 ถึงวันที่ 19 ธันวาคม มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ส่งผลให้มีฝนเล็กน้อยบางแห่งในระยะแรกค่ะ จากนั้นอุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศาเซลเซียส กับมีลมแรงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาค่ะ สำหรับภาคใต้ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ทำให้ภาคใต้ตอนล่าง มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ และในช่วงวันที่ 19 ถึงวันที่ 25 ธันวาคม มวลอากาศเย็นกำลังแรงอีกระลอกหนึ่ง จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน อุณหภูมิจะลดลงอีกค่ะ 2-4 องศาเซลเซียส กับมีลมแรงนะคะ ส่วนภาคใต้คลื่นลมแรงขึ้นค่ะ จากลมหนาวที่มีกำลังแรง ประกอบกับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง เคลื่อนผ่านบริเวณภาคใต้ ในช่วงวันที่ 23 ถึงวันที่ 25 ธันวาคม จะทำให้มีฝนเกิดขึ้นได้และมีฝนตกหนัก โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทย และภาคใต้ตอนล่างค่ะ ขอให้ต้องติดตามและเฝ้าระวังนะคะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย